เลยเลย ตรงตรง ขึ้นล้อหน่อยขึ้นล้อหน่อย เฮ้ยตรงตรง ไป ไปจวดเลยจวดเลยลูกพี่จวดเลยเงาเลย เอาเลยป่ะ เขาไปอีกได้ปะเขาไปอีกได้ปะ ไปอีกเลยทั้งในเลย แมน ว่ามันเข้าได้เข้าไปเลย สุดกระแพงเลย ไปไปกระยก พอพอพอ ยกเลย ไปไป ไปป๋า <laughs> ไปป๋า เออแล้วอะไรก็บ่ไปเด้อเอาไปตัวช่วยมาแล้วไปอัดเข้าไปเลย ไป ดับแล้วรถไถดับแล้ว เออเออเออ เออ โอ้พอ ยก เอ้ย เย่ไป มันลื่นมันลื่นมันลื่นพี่น้องมันลื่น หมดแล้วหมดแล้วลูกพี่หมดแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ว่าไปดิ อ่ะเหลือคันแรงอยู่หนึ่งคันเด้อ เหลือร้อยเก้าห้าหนึ่งคัน มันรื่นมันรื่น แม่แล้วปูทางเด้อ แม่นว่าจะปูได้ มันฟรีหัวหญ้า
เหมือนกับบอกว่า
เอาไปตรงนี้ รถจะไหม
บอกว่าปูไปแม่นยังสิปืนเข้าไปฮอดทั้งในอยู่
ป๋าก็บ่ดันดอกดันต้นมาปูสักกัน มันน่วมน้ำน่วมน้ำเด้อ จุดหมายเพิ่นอยู่ไสนี่ จุดหมายเพิ่นอยู่ไส ขากระแพง โอ้ เดี๋ยวป้าแกแต่งทางก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เฮ้ยเฮ้ย ยกล้อเลยป่ะป๋า <laughs> เอาเป็นก้อนใหญ่แท้ เอาเลยพี่มาเลย มาดูตัวแรงจวดเลย ยาวเลย ไปเลย โอ้ระวังเด้อไปไปไปยาวไป ไป โอ้ หมดหรือยังลูกพี่ หมดแล้ววะ โอ้ คันร้อยเก้าห้ามาได้ไกลกว่าเพื่อนเด้อ เดี๋ยว นี่ นี่ มันต้องอาจารย์ไก่วะ แก้วลูกพี่ แกเสียดายป่าหญ้าเด้อไม่ได้ถมไม่ได้ถมไปหมดเลยน้องใส่ตรงนี้กำแพงจุดหมายคือกำแพง นี่ เนื้อดินกำแพงมันหายบ่ โอ้ มันไปใส่เบิดดิน ดินไปไหนหมดเนี่ย ดูจะกี่รถเด้อใส่จนพอใจมันเลย ไปหาที่ของปลากัดบันเนี่ย อืม อย่ากินเยอะป๋ายาวเยอะยาวเยอะ อย่าตะกะ มันรถมันเล็กๆอย่า อย่าตะกะตะกามให้มาก ก็กลับขึ้นไปใส่นะป่า อืม เกียร์ก็เข้ายากหน่อยนะ เกียร์เดินหน้าเข้ายากหน่อยนะ อ๋อกระถิ่นถิ่มอยู่แล้วละ มันหายไปใส่ป่า ดินมันไปใส่ดินน้ำเสาะหนี้วัดเจ ฮะ โอ้วัดมัน รถอยู่ไม่หัว อืม เมื่อก่อนว่ามันไม่มีรั้วเด้อเพิ่งทำรั้วใส่ อืม อืม มันเป็นยังไงป่ามันเข้าเกียร์ยากขนาดนั้นบ่ รอดูกัน เดี๋ยวเราชมกันต่อนะครับนะเดี๋ยวมาอีกคัน เอาละจะคุยเอตัวแรงนะ ว้าย ตรวจแนวเลย ตรวจแนวเลย มาถึงดิลูกพี่ ใจขาดก่อนดิ สุดแล้วบ่ บ่ไหวยกเลย ไปอีกได้ปะ เดินหน้ายกอีกได้ปะแต่ฟังมาจากลงแน่ดิ
ครับมันเหนือ
พอดีมันเหลือด ว้า มาเลยถอยมาเลยบ้านี่ ใส่สโลว์ไปเลยเด้อ มาเลยลูกพี่ มาละ แจ๋ว เจอตัวแรงเข้าไปให้เด้อ เอาเอาเอา
ภาษาที่นี่ป่ะครับ
เอาเลยนะเทเลย ให้ได้ดันยังน้อยเนี่ย ที่อัดกระแพงแล้วเดี๋ยวกระแพงล่ม แล้วถึงที่หมายแล้วเด้อลูกพี่ ไปไป อืม ไปไป ผมมีตัวให้เลยจีจดเอาเองเลย รถไถก็ซ่อมเสร็จแล้วเด้อเกียร์เดินหน้าถอยหลัง อืม อืม เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะเพื่อนเด้อ ลากันไปเพียงแค่นี้เด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ กับปอมสิมเพียงหญ้าเขียวๆงามๆเด้อตายก็เสียดายป่าหญ้า เนี่ยไม่ต้องไปมั่วเด้อคิดว่า เนี่ย เจ้าเคสจัดให้